คลิปนี้เพิ่นมาเก็บขยะเนาะทุกคนเนาะ เป็นขยะที่แบบเขาเจ้าย้ายบ้านนะ มีแต่ของดีๆ ทั้งนั้นเลยเด้ทุกคน โต๊ะ ตู้ เตียง โทรทัศน์ พัดลม โซฟอกโซฟาเนาะ ถิ่มเบิดเลยเด้นะ นั่น นี่เป็นจอโทรทัศน์ จอใหญ่เลย ทิ้งเบิดเลยเด้นะ เป็นของทิ้งอะทุกคน คันเป็นบ้านเฮาก็คือแบบ เอาไปใช้ก็ได้เนาะ เอาไปขายเป็นแบบมือสองก็ได้อะนะทุกคน แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นถิ่มเนาะ แม่นเบิดเลย อยู่ทางหน้ารถเนี่ย แม่นเบิดเลย เวลาที่เขาเจ้าเอามากองไว้แบบนี้ ผู้ใดสิเอาก็เอาได้เด้ทุกคน เอาแบบ เลือกแนวเป็นตาเอาอะแหม อันใดใช้ได้เฮาก็เอา อันใดใช้บ่ได้เฮาก็บ่เอาจั่งซี้นะ เขาเจ้าให้ฟรีนะ เมื่อกี้ย่างไปเบิ่งอยู่ เป็นรองเท้าโรลเลอร์เบลดเนาะ เป็นตาเอาไปฝากเด็กน้อยอยู่บ้านเฮาแบบ คนบ่มีอะนะ แบบเป็นตาเอาไปฝาก เอาไปใช้จั่งซี้นะ แต่ว่าก็ค่าส่งก็แพงเนาะ สู้ซื้อใหม่บ่ได้ เขาเจ้าก็เลือกคือกันเด้ ซุมมาเก็บก็ได้ เขาเจ้าต้องแจ้งไปทางการก่อนเนาะ ไปแจ้งว่า ข้อยสิเอาขยะมาถิ่มไว้หม่องนี้หม่องนี้เด้อ แจ้งให้เทศบาลเขาเจ้ามาเก็บเนาะ คันบ่แจ้งเขาเจ้าสิบ่มาเก็บเด้ทุกคน เขาเจ้าสิถิ่มไว้นี่เลย บางคนก็แบบมักง่ายนะ มักง่ายแบบเอาขยะมาถิ่มไว้แบบบ่แจ้งเทศบาลมาเก็บอะ มันก็สกปรก ลมพัดมาก็ปลิวเนาะ เขาเจ้ากำลังเลือกเนาะ คันของดีเขาก็เอาเนาะทุกคนเนาะ ของดีเขาก็เอา คือกันกับบ้านเฮานั่นแหละ เขาเจ้าก็เลือกคือกันเนาะ อันนี้น่าสิเป็นขยะเอกชนแหละ ขยะเอกชน บ่แม่นของเทศบาลดอก เทศบาลสิเป็นแบบหนึ่งเนาะ อันนี้เขาเจ้าน่าสิย้ายบ้านเนาะ ย้ายบ้านแหละ ย้ายบ้านนี่ขนถิ่มหมดเลยเด้ เขาเจ้าบ่เอาไว้เนาะ ดีๆ นี่โซฟาดีๆ อยู่เลยทุกคน โซฟาดีๆ อยู่ เขาเจ้าก็ทิ้งนะ อยู่หน้าบ้านอ้ายข้อยเนาะ เก่ากว่านี้อีก อยู่เฮือนข้อยก็เก่ากว่านี้อีกทุกคน เฮาก็ยังใช้อยู่ แต่ว่าอันนี้ใหม่ๆ อยู่ เขาเจ้าก็ยังเก็บไว้อยู่นะ ใหม่ๆ อยู่ เขาเจ้าก็เอาถิ่มนะ นี่เห็นบ่ บดถิ่มหมดเลยอะ เบิ่ง หนีบถิ่มหมดเลยอะ หนีบ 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 หนีบถิ่มหมดเลยเนาะ ประมาณนี้นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ชาลิสาสิฟ้าวไปเฮ็ดงานก่อน พอดีลงรถเนาะ ลงรถ เอาอันสกูตเตอร์ออกจากหลังรถเนาะ มาพ้อพอดีก็เลยถ่ายคลิปเนาะ มื้อวานนี่สาเหตุที่กลับบ้านบ่ช้าเนาะ นี่แหม มันดึงขึ้นบ่ได้อะ เนี่ย มันล็อกจั่งซี้บ่ได้ มันพับ มันพับบ่ได้นะทุกคน นี่มันพับตรงนี้บ่ได้ แล้วมันเข้ารถบ่ได้นะ ตอนนี้โอเคแล้ว เพราะว่าคลายล็อกเนาะ ตอนนั้นให้ไอ้จอนหมุนแน่นๆ หมุนแน่นๆ บัดเฮาก็ปลดล็อกบ่ได้ ตอนนี้โอเคแล้ว ไป ไปจ้า มันสิบ่ทันรถเนาะ <laughs> คาแต่ถ่ายคลิปอยู่ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ